ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่คือแบบฝึกหัด เจ็ดเก้าจุดหนึ่งสอง นะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะครับเดี๋ยวพี่หมาจะเขียนทางขวานะครับเด็กๆจะได้เอาไปอ่านได้นะเออจะได้อ่านง่ายนะครับอ่าดูปุ๊บเขียนปั๊บเลยนะให้ได้เขียนบนเส้นนะครับอ่าทีนี้พี่หมาจะแบ่งพื้นที่ออกมาเป็นสามส่วนนะ อ่าในขีดเส้นประให้ดูอันนี้เป็นรูป A นะครับรูป A อันนี้รูป B และตัวนี้รูป C มีสามรูปอ่าง่ายๆเลยนะพี่หมาแบ่งเป็นสามรูปตรงนี้นะรูป A รูป B รูป C นะครับ อ่ะวิธีทำนะ อ่ะเขียนตรงนี้นะเอาไปเขียนบนบนเส้นตารางตรงนี้เองนะ อ่ะใครดูก็ไปเขียนตรงนี้เองนะวิธีคิดนะครับพอดีอยากให้ดูรูปไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยนะจะได้มองเห็นชัดเจนนะครับวิธีทำนะครับอ่าก็เขียนไปเลยว่าอ่าแบ่งรูปที่กำหนดนะครับ แบ่งรูปที่กำหนดนะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากสามรูปนะครับ อ่าพี่หมาแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากสามรูปนะครับ อ่า แบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากสามรูปอ่ะเริ่มที่รูป A นะครับ รูป A มีพื้นที่อ่ะ จะให้ดูว่าเอ้ยหาพื้นที่ยังไงนะรูป A นะ รูป A มีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ รูป A อันนี้มันหายไปห้านะครับตรงนี้จะพบว่าเป็นห้าเมตรเนาะดังนั้นไอตัวความยาวตรงนี้นะครับความยาวตรงเส้นทึบๆตรงนี้นะฮะอ่าตรงเส้นสีดำตรงนี้นะมันจะเป็นสิบห้าลบห้านะครับ โอเคนะมันจะไม่ใช่สิบห้านะ มันจะเป็นสิบห้านะครับสิบห้าลบห้าเท่ากับสิบเมตรด้านยาวคือสิบเมตรนะรูป A นะ สิบเมตรด้านกว้างห้าเมตรนะครับก็คือกว้างคูณยาว ดังนั้นรูป A เนี่ยเลยมีพื้นที่ ห้าคูณสิบเท่ากับห้าสิบตารางเมตรนะครับ อ่ะเรียบร้อยรูป A ต่อไปไปที่รูป B นะครับ อ่ะรูป B รูป B มีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ อ่ะรูป B เนี่ยทุกด้านยาวเท่ากันยาวด้านละห้าเมตรนะครับ อ่ะตรงนี้ห้าเมตรหมดเลยนะมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับยาวด้านละห้าเมตรทุกด้านยาวเท่ากันหมดเลยนะครับดังนั้นรูป B เนี่ยเลยมีพื้นที่ เท่าไหร่ก็คือห้าคูณห้านะครับห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้า ตาราง เมตรนะครับอ่ะรูป B เสร็จแล้วนะ ต่อไปไปที่รูป C นะครับ รูป C นะรูป C เนี่ยมีพื้นที่นะครับ รูป C มีพื้นที่อ่าดูรูป C นะเห็นไหม นี่ยาวยี่สิบห้ากว้างห้านะครับอ่าก็คือกว้างคูณยาวเนี่ยคือห้าคูณยี่สิบห้านะครับก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตารางเมตรก็คือข้อนี้เราต้องแบ่งพื้นที่รูปที่กำหนดเป็นรูปเล็กๆก่อนนะครับดังนั้นรูปที่กำหนดมีพื้นที่เราก็มาสรุปคำตอบนะครับ อ่ะ อ่ะดังนั้น เราเขียนเข้าไปรูปที่กำหนดนะครับ รูปที่กำหนด อ่ะมี พื้นที่เอาพื้นที่แต่ละรูปรวมกันก็คือรูป A คือห้าสิบรูป B ยี่สิบห้ารูป C หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกกันนะครับ ห้าสิบบวกยี่สิบห้าบวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเราตอบเข้าไปนะครับ ได้สองร้อย นะครับ นี่คือสองร้อยนะครับสองร้อยตาราง เมตรนะครับอ่าข้อนี้ก็เลยตอบ สองร้อยตารางเมตรนั่นเอง โอเคไหมข้อแรกเสร็จแล้วนะครับตอบสองร้อย ตารางเมตรนะครับ ขีดเส้นใต้ตรงนี้ที่ตอบข้อสอง เขียนบนเส้นเอานะครับพอดีอยากให้เห็นตรงนี้มันได้เห็นชัดเจนนะเออเดี๋ยวรูปมายังไงนะครับไม่ต้องเลื่อนไปเลื่อนมาอยู่นะครับ อ่ะไปที่ข้อสองนะ อ่ะ ไอ พี เอส ที นะครับ ไอ พี เอส ที หาอย่างไรนะครับ อันนี้แอดมินจะใช้การแบ่งเส้นนะมันจะเห็นชัดเจนแบบไม่ต้องวัดเลยนะฮะ อันนี้รูป I เนี่ยกว้างคูณยาวได้เลยนะครับรูป I แอดมินจะไม่ใช้สูตรนะครับ อ่ะตัวอย่างนะ วิธีคิดก็คือ ลากเส้นนะครับใช้การลากเส้นนะ ลากเส้นแบ่งแบ่งรูปตัวอักษรนะครับ ลากลากเส้นแบ่งรูปตัวอักษรนะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเล็กนะครับ ให้เป็นรูป ย้ำว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งมันกันนะครับ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ หนึ่งตารางเซนติเมตรหลายๆรูปนะครับ หลายๆรูปเลยเราต้องแบ่งนะครับ โอเคไหมแบ่งมันเป็นหลายๆรูปเลยนะครับ เริ่มที่ข้อแรกไอ้ข้อแรกเนี่ยไม่ต้องแบ่งหรอกนะครับมันเป็นห้าคูณหนึ่งข้อยกเว้นข้อแรกแอดมินจะไม่แบ่งนะครับ อ่าทีนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ ใช้การคูณได้เลยนะ อ่ารูป I นะครับ มีพื้นที่เราเขียนได้เลยนะ รูป I มีพื้นที่กว้างคูณยาวอันนี้ไม่ต้องแบ่งหรอกนะครับก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มีพื้นที่กว้างคูณยาวก็คือหนึ่งคูณห้าเท่ากับ ห้า ตาราง เซนติเมตรนะครับแต่พอรูปนี้อ่ะเราจะมาแบ่งกันนะครับ รูปนี้แอดมินจะแบ่งนะใช้การแบ่งนะครับ แบ่งเข้าไปแบ่งตามเส้นเลยนะครับ แบ่งแล้วก็นับนะครับ โอเคไหมแอดมินจะแบ่งแล้วก็นับกันนะครับ เราก็นับอย่างนี้เลยนะอ่าหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะรูป P ก็จะมีพื้นที่สิบตารางเซนติเมตรนะครับ ก็มาสรุปให้รูป P นะ อ่า รูป P มีพื้นที่อันนี้ใช้การนับตัวที่เหลือใช้การนับนะครับรูป P มีพื้นที่สิบ ตารางเซนติเมตรนะครับเรียบร้อยเลยนะ อ่ะตัวนี้รูป S นะครับการแบ่งอย่างนี้ ลากนี้แบ่งนะครับ ลากนี้แบ่งนะ ลากแบ่งเข้ามาครับลากแบ่งอ่ะตรงนี้ก็ ลากขึ้นไปนี่ก็ลากแบ่งนะครับ นี่ลากแบ่งนะแบ่งอีกแบ่งอีก แบ่งแล้วก็แบ่งกันเอานะครับตรงนี้แบ่งครึ่ง ตรงนี้แบ่ง อ่ะเรียบร้อยแล้วก็นับนะครับอ่ะนับนะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ่ะรูป S มีสิบเอ็ดโอเคไหมครับเรานับรูป S ได้สิบเอ็ดตารางเซนติเมตรแล้วก็เขียนสรุปให้เขาไปนะ ข้อที่สามนะครับ รูป S มี พื้นที่นะครับ รูป S มีพื้นที่สิบเอ็ด ตารางเซนติเมตรอ่ะเรียบร้อยทีนี้มาแบ่งรูป T นะครับรูป T แล้วก็ลากหนึ่งโอเคไหมตรงนี้มันต้องแบ่งเป็นสี่ส่วนโอเคไหมสอง สาม สี่นะครับ อ่ะเขียนได้เลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้แบ่งหน่วยละหนึ่งโอเคไหมเอามาครับมาครับห้า หก เจ็ดนะครับ รูป T ก็จะมีพื้นที่เจ็ดตารางเซนติเมตรนะครับ รูป T มีพื้นที่นะครับเจ็ด ตารางเซนติเมตรอ่ะมันแบ่งได้อย่างนี้นะครับทีนี้เอาพื้นที่แต่รูปรวมกันนะครับ รูป I เอาพื้นที่แต่ละรูปที่เราได้มาเมื่อกี้นะบวกกันก็คือห้า สิบ สิบเอ็ด เจ็ดนะครับรวมกันนะ อ่ะดังนั้นรูปตัวอักษรนะครับ อ่ะดังนั้น รูปตัวอักษร I P S T แล้วก็ทุกรูปมาบวกกันนะครับมีพื้นที่ มีพื้นที่เท่าไหร่เอามาบวกกันก็คือห้าบวก สิบ บวกสิบเอ็ด บวกเจ็ดนะครับ ห้าบวกสิบบวกสิบเอ็ดบวกเจ็ดนะครับกลายเป็นสามสิบสามตารางเซนติเมตร นั่นเองนะครับเรียบร้อยนะ สวยสดงดงามเสร็จแล้วอ่าตอบครับ ตอบตอบได้เลยนะครับตอบได้เลยนะตอบสามสิบสามตารางเซนติเมตรเรียบร้อยครับ อ่า จบเลยครับสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะขอบคุณเด็กๆทุกคนที่รับชมเจอกันใหม่แบบฝึกหัดต่อไปวันนี้พี่หมาขอลาไปก่อนวันนี้ครูหมาขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ก็ ว้าวสักหนึ่งที แป๊บหนึ่ง ว้าวขอบคุณครับ